สวัสดีครับ พบกับเอ็ม สายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลครับ กับพระกริ่งปวเรศ 8 รอบครับ หลวงปู่ขำนะครับ โอ้โห หลายคนถามหานะ อันนี้เป็นกริ่งปวเรศ 8 รอบครับ กริ่งปวเรศเนี่ยจะมีแต่รายการจองทั้งสิ้นเลยนะครับ รายการที่ 9 รายการนี้จะเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ จัดสร้างที่ 1,999 องค์นะครับ รายการจองก็จะมีพวกเนื้อทองคำ เนื้อนวะ แล้วก็ชุดกรรมการ เนื้อเหล็กน้ำพี้ เนื้อมหาชนวนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่มาดูกันมาชมกันได้นะครับ มาชม โอ้โห จัดสร้างเท่าไหร่ 1,999 องค์ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ นี่คล้ายๆทองแดงโบราณเลยเนาะ นะครับ ก้นก็ชัดเจนครับ ก้นก็จะเป็นยันต์ของหลวงปู่ขำ แล้วก็ตอกเลขโค้ด run number นะครับ องค์นี้หมายเลข 260 นะครับ มาดูความคมชัดของกริ่งปวเรศองค์นี้หน่อย ด้านหน้าจะเป็นคล้ายๆกิ่งจีนนะครับ นี่นะ ด้านหลัง โอ้โห ด้านหลังตอกโค้ดศาลานะครับ ตรงฐานจะมีโค้ดอีกหนึ่งโค้ดนะ แล้วก็ตอกโค้ด 8 รอบ ตอก 8 รอบนะครับ มีโค้ดศาลาด้วยเนาะ แล้วก็มีกินีครับ เกสโลนะครับ หมดอีก มีชื่อหลวงปู่ขำไหม อยู่ไหน ชื่อหลวงปู่ขำมีไหม ดูก่อนนะ ชื่อหลวงปู่ขำไม่เห็นนะครับ นี่นะ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ รายการจองก็ติดอย่างนี้นะครับ ใครสนใจก็มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจก็รีบทักมาได้เลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ